สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ อันนี้จะเป็นคลิปติวสอบเรื่องจำนวนจริงม.4 นะครับ คือ น้องๆที่กำลังจะสอบกลางภาคหรือปลายภาคนะครับ ที่มันจะเป็นสอบใหญ่เนาะ midterm หรือ final ที่เป็น 20 คะแนนนะครับ ครูก๊อบก็เลยทำสรุปนะไม่ใช่สรุปหรอกเป็นการเรียบเรียงโจทย์ขึ้นมา 20 ข้อ ถือเป็นการติวสอบซ้อมก่อนที่จะไปเจอสอบจริงนะครับ ซึ่งในโจทย์ 20 ข้อนี้ก็จะครอบคลุมเนื้อหาของจำนวนจริงตั้งแต่เริ่มต้นไปจนจบ ก็คือตั้งแต่เรื่องแผนผังระบบจำนวนนะครับ ไปจนจบเรื่องของอสมการค่าสัมบูรณ์นะ ใน 20 ข้อนี้ก็จะมีแนวคิดที่หลากหลายเพิ่มประสบการณ์ให้น้องๆนั่นเอง โอเคนะ ใครที่จะดูคอร์สนี้เรียนคอร์สนี้ได้คือต้องมีความรู้มาแล้วนะครับ เรียนพื้นฐานจนจบบทแล้วผ่านคอร์สเนื้อหามาก่อน จึงจะฟังอันนี้เข้าใจ โอเคนะ ตอนนี้วิดีโอนี้เดี๋ยวครูก๊อบมาเริ่มที่ข้อ1นะครับ ข้อ 1 ก่อน เรื่องของ แผนผังระบบจำนวนจริงมันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือของม.4 นะ คือเรื่องจำนวนจริงเนาะ บางทีมันไปมีของม.ต้นด้วยใช่ไหม เดี๋ยวน้องๆม.ต้นมาดูแล้วแบบ เอ๊ะ ไม่เห็นเหมือนที่เรียนนะครับ โอเคนะครับ พร้อมเรามีชีตแล้วเรามาดูกันเลยนะครับ ข้อที่ 1 เขาบอกว่าข้อใดต่อไปนี้ผิดนะครับ ก็คือช้อย1 2 3 4 บอกว่าไง ข้อ 1 เซตของจำนวนเต็มมีสมบัติการสลับที่ของการลบ มีไหมนะครับจำนวนอะไรที่มันลบกันแล้วมันสลับที่ได้มีไหมครับ เลขที่สลับที่ได้แล้วเท่าเดิมมีป่ะ อย่างสมมุติครูก๊อบบอกว่าเลข 5 ลบกับเลข 3มันได้ 2 ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดสลับเป็น 3 ลบ 5 ล่ะ มันได้เท่าเดิมไหม ปรากฏว่าไม่ได้ ถ้าอย่างนี้เราจะเรียกว่าไม่มีคุณสมบัติของการสลับที่นะครับ เพราะว่าถ้ามีคำว่ามีหมายความว่าสลับที่แล้วได้ค่าเท่าเดิม แต่อันนี้มันไม่เท่าเดิม ฉะนั้น เซตของจำนวนเต็ม นะครับ ไม่มีสมบัติการสลับที่ ข้อ 1 จึงเป็นข้อที่ผิด และเป็นคำตอบที่ถูกครับ โอเคไหมฮะ เพราะเขาถามว่าข้อใดผิด <laughs> งงไหม <laughs> ข้อ 1 ผิดแต่เป็นคำตอบที่ถูกนะฮะ ประมาณนี้เนาะ ให้ทุกคนเนี่ยพยายามนะครับ คิดตามไปด้วยนะ ทีนี้ช้อยอื่นๆ เดี๋ยวครูก๊อบจะอธิบายด้วยนะครับ มาดูกันซิ อย่างเช่น ช้อยที่ 2 นะครับ เขาบอกว่าเซตของจำนวนเต็มเนี่ยมันมีสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มของการบวก มีไหมการเปลี่ยนกลุ่มแปลว่าอะไร แปลว่าเราย้ายวงเล็บแล้วมันเท่าเดิมไหมอย่างครูก๊อบยกตัวอย่างเช่นว่า ถ้าเรามี5บวก2บวก1นะครับเขาบอกการบวกเนาะ5บวก2บวก1สมมุติว่าตอนแรกเนี่ยเขาใส่วงเล็บก็คือจัดกลุ่มเอาไว้ให้5อยู่กับ2เสร็จแล้วครูก็มาเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเอาเป็น5บวกด้วยและย้ายจัดกลุ่มไปไว้ข้างหลังก็คือไปครอบวงเล็บข้างหลัง นี่คือการเปลี่ยนกลุ่มนะครับ คำ <coughs> ถามคือเปลี่ยนกลุ่มแล้วมันได้เท่าเดิมไหม น้องๆลองคิดในใจดูเปลี่ยนกลุ่มแล้วได้เท่าเดิมไหมฝั่งซ้ายก็ได้8ถูกปะฝั่งขวาก็ได้8นะครับดังนั้นถ้าเปลี่ยนกลุ่มแล้วได้ค่าเท่าเดิมแบบนี้เราเรียกว่ามีคุณสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มได้ ดังนั้นข้อ2เขาบอกว่ามี นะครับข้อ2พูดถูกเห็นไหมพูดถูกเราก็ไม่ตอบไงเขาต้องการข้อผิดเราก็ตอบไปแล้วแหละว่าช้อยที่1พอเข้าใจไหมครับ เนาะเรื่องสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มการบวกอะไรพวกนี้การมี inverse เอกลักษณ์อะไรอ่ะค่อยๆดูค่อยๆฝึกค่อยๆจำไปนะครับ โอเคนะต่อมา ข้อที่3เขาบอกว่า union ของเซต ของจำนวนนับจำนวนนับกับจำนวนเต็มลบ ไม่เท่ากับเซตของจำนวนเต็มโอเค อันนี้เดี๋ยวครูก๊อบขอแวะไปอธิบายระบบจำนวนก่อนนะใครที่ จำนวนจริงไม่แม่นเลย <laughs> ไม่แม่นเลยขอให้เริ่มฟังจากตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับติดตามไปเรื่อยๆแผนผังระบบจำนวนมันจะเป็นอย่างนี้นะครับน้องๆนี่นะฮะแผนผังระบบจำนวนนะ คือ เรื่องที่เราเรียนเนี่ยมันจะเริ่มตรงจำนวนจริง นะครับเรื่องที่เราเรียนม.4 มันจะเริ่มจากตรงนี้ นะจำนวนจริงเห็นไหมตรงสีม่วงๆนี่นะครับ จำนวนจริงอ่ะมันจะแบ่งเป็น2ประเภทนะครับเดี๋ยวครูก๊อบขออธิบายจำนวนจริงก่อนนะอันอื่นยังไม่ต้องสนใจนะฮะ เพราะว่าม.4 เราเรียนแค่นี้ จำนวนจริงเนี่ยถ้าแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะครับมันจะแบ่งเป็นตรรกยะกับอตรรกยะก็คือคู่นี้ เห็นไหมเป็นตรรกยะกับอตรรกยะนะครับ ทีนี้น้องๆอาจจะไม่ชอบคำว่าตรรกยะไม่ชอบครูก๊อบก็เลยจะบอกว่าให้น้องๆจำอย่างนี้นะ อะไรที่มันมีคำว่าตรรกยะมันจะแปลว่าเศษส่วน โอเคไหม นะครับตรรกยะมันแปลว่าเศษส่วนแปลให้ตรงๆเลยมันคือเศษส่วนเพราะฉะนั้นจำนวนชนิดไหนที่มันสามารถ เปลี่ยนตัวเองเป็นเศษส่วนได้บ้าง จำนวนเหล่านั้นจัดว่าเป็นตรรกยะทั้งสิ้น โอเคไหมฮะ ดังนั้นในฝั่งที่มีออ่างเนี่ยเห็นไหมอตรรกยะนะอตรรกยะแปลว่าอะไร แปลว่าสิ่งที่ตรงข้ามกับตรรกยะ โอเคไหมครับ ถ้ามันตรงข้ามกันมันจะเป็นยังไง ฝั่งตรรกยะมันเป็นเศษส่วน ดังนั้นฝั่งอตรรกยะมันควรจะ ไม่เป็นเศษส่วน ถูกไหม มันมีความตรงกันข้าม นะฮะ ภาษาไทยหรือภาษาอะไรไม่รู้เนาะที่เขาใส่ออ่างไปข้างหน้าแล้วมันจะกลายเป็นสิ่งที่ตรงกันข้าม อย่างเช่นอะไรนะธรรมะกับอธรรม <laughs> อย่างนี้เนาะใส่ออ่างลงไป หรือเป็นคำว่าวิชากับอวิชชา มันก็เป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามเห็นนะฮะ ดังนั้นตรรกยะเป็นเศษส่วนอตรรกยะไม่เป็นเศษส่วนครับน้องๆ เรามาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะ ฝั่งตรรกยะเนี่ย การที่มันไม่เป็นเศษส่วนมันมีได้หลายแบบนะครับ มีได้หลายแบบ แบบแรกเลยก็คือแบบที่เป็นจำนวนเต็ม นะ แบบที่เป็นจำนวนเต็มคือเลขที่มันลงตัวใช่ไหมครับ เช่น 0 1 2 3 4 5 แต่ในกลุ่มของจำนวนเต็มเนี่ยมันยังแบ่งละเอียดลงไปอีก ละเอียดลงไปอีก 3 ชนิด จำดีๆนะ ตรงนี้จำไม่ดีโดนหลอก คำว่าจำนวนเต็มจะแบ่งเป็น 3 ชนิด ชนิดที่ 1 เขาเรียกว่าจำนวนเต็มลบ เช่น -2 -3 -4 ไปเรื่อยๆ -1 ลบอะไรก็ว่ากันไป -1 ล้าน ชนิดที่ 2 เขาเรียกว่าจำนวนเต็มศูนย์ จำนวนเต็มศูนย์เนี่ยจะมีสมาชิกอยู่ตัวเดียวคือเลขศูนย์จำได้ไหม ถ้าใครเรียนเรื่องเซตมาแล้วเนี่ยจำนวนเต็มศูนย์เป็นเซต เดียวที่เป็นเซตจำกัด นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งชนิดที่3เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มบวกนี่แหละครับที่มันเป็นประเด็น ไอ้เจ้าจำนวนเต็มบวกเริ่มที่เลขอะไรครับน้องๆเริ่มที่เลข1เริ่มที่เลข2เริ่มที่เลข3ไปเรื่อยๆถึงร้อยล้านพันล้าน ทีนี้จำนวนเต็มบวกมันดันมีหลายชื่อทำให้หลายคนสับสนแต่ครูก๊อบจะสรุปไว้ตรงนี้เลยแล้วน้องๆจำ จำนวนเต็มบวกมีชื่อที่1ว่าจำนวนเต็มบวก มีชื่อที่2ว่าจำนวนนับจำไว้นะครับจำนวนเต็มบวกกับจำนวนนับเหมือนกัน นะมันคือจำนวนที่เริ่มที่1 2 3ไปเรื่อยๆ เข้าใจไหมฮะ เพราะว่าเวลาเราจะนับอะไรก็แล้วแต่เรามักจะชูนิ้วอะไรขึ้นมาเป็นนิ้วแรก <laughs> ตอบนิ้วชี้เนาะ1เห็นไหมฮะนับเนี่ยนับ1นับ2นับ3นับ4เขาเรียกว่าจำนวนนับก็เพราะว่ามันเป็นการนับด้วย1เริ่มต้นเป็นต้นไป ชื่ออีกชื่อหนึ่งนะครับ ชื่อเล่นอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าจำนวนอะไรฮะ จำนวนธรรมชาติ นะครับ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า natural number บางทีก็ใช้ตัว n นะ บางทีก็ใช้ตัว n นะฮะ ให้จำไว้นะ เพราะฉะนั้นจำนวนเต็มบวกมี 3 ชื่อ ชื่อว่าเต็มบวก ชื่อว่านับ ชื่อว่าธรรมชาติ มันคืออันเดียวกัน แล้วข้อสอบก็จะปั่นหัวเราด้วยคำที่แตกต่างแต่ความหมายเหมือนกัน ใช่ไหม ใช่ไหม แล้วได้ผลไหม หัวปั่นไหม นะ ก็คือจำนวนเต็มลบ เต็มศูนย์ เต็มบวกนะ โอเคไหม สรุปจำนวนเต็มแบ่งเป็นกี่ชนิด ตอบ 3 ชนิด อะไรบ้าง ตอบ จำนวนเต็มลบ จำนวนเต็มศูนย์ จำนวนเต็มบวก รวมเรียกกันว่าจำนวนเต็ม จบไป 1 ผ่านครับ กลับมาดูตรงนี้ต่อ ถ้ามีจำนวนเต็มนะฮะ จำนวนเต็มเหล่านี้เขียนเป็นเศษส่วนได้ถูกไหมล่ะ ลืมบอกไป เช่น ถ้าเรามีเลข 5 เลข 5 เขียนเป็นเศษส่วนได้ เช่น 10 ส่วน 2 หรือ 5 ส่วน 1 ก็ได้ นะครับ จำนวนเต็มทุกชนิดเขียนเป็นเศษส่วนได้ ดังนั้นจำนวนเต็มทุกชนิดจึงถูกจัดว่าเป็นตรรกยะไงครับ โอเคไหม เพราะมันเขียนเป็นเศษส่วนได้ ต่อมานะครับ ต่อมา ถ้าจำนวนไม่เต็มอ่ะ นี่จำนวนไม่เต็ม เมื่อกี้เต็มอ่ะเป็นตรรกยะแน่ๆ เอาแล้วถ้าไม่เต็มจะเป็นใคร ถ้าไม่เต็มก็ต้องเป็นอะไรครับน้องๆครับ จำนวนไม่เต็มได้แก่อะไรบ้างครับ 1 เป็นเศษส่วน ถูกปะ เป็นเศษส่วน 2 เป็น ทศนิยม ถูกไหมฮะ ครูก๊อบไม่ต้องโยงสวยๆละ <laughs> ลากกันขนาดนี้เลย แต่ว่าในกลุ่มของทศนิยม มันก็ยังแบ่งไปอีกนะ ทศนิยมก็ยังแบ่งไปอีก แบ่งเป็นอะไรอ่ะ ทศนิยมแบบรู้จบใช่ปะ ทศนิยมแบบรู้จบ กับทศนิยมแบบไม่รู้จบนะครับ ถ้าไม่รู้จบขอให้เป็นทศนิยมแบบซ้ำถึงจะเป็นตรรกยะ เพราะอะไร ทศนิยมซ้ำเนี่ยมันจะเขียนเศษส่วนได้นะครับน้องๆ เช่นอะไรฮะ เช่น 0.33 ซ้ำใช่ไหม ตัวนี้สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้เห็นไหม นะฮะ ถ้าเป็นทศนิยมซ้ำมันจะสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ทุกตัวเลย เคยเรียนไหม เคยเรียนไหมที่บอกว่าอะไรนะ 0.6 ซ้ำเขียนเป็นเศษส่วนคืออะไร 6 ส่วน 9 ป่ะ ใช่ไหมฮะ 6 ส่วน 9 ไม่กล้าเขียนเลย เดี๋ยวผิด <laughs> ลืมไปแล้วนะครับที่มันเคยเอาว่าถ้าซ้ำ1ตัวหารด้วย9 1ครั้งอะหารด้วย9 1ตัวจำได้ป่ะ ถ้าไม่ซ้ำก็ใส่เป็น0อะไรเงี้ยนะครับแสดงว่าทศนิยมซ้ำสามารถเขียนเศษส่วนได้ เศษส่วนก็เป็นเศษส่วนอยู่แล้วนะครับข้อควรระวังคืออะไรรู้ไหม คำว่าตรรกยะกับคำว่าเศษส่วนเนี่ย มันจะถือว่าเป็นตรรกยะได้ก็ต่อเมื่อเศษต้องเป็นจำนวนเต็ม ส่วนต้องเป็นจำนวนเต็มโอเคไหมห้ามเอารูทมาหารด้วยรูทแล้วมาบอกว่าอ๋อมันเป็นเศษส่วนได้มันไม่ใช่นะเช่นอะไรนะรูท2ส่วนรูท5อันนี้ไม่นับนะฮะอย่างนี้ไม่นับว่าเป็นตรรกยะถ้าจะเป็นตรรกยะมันจะต้องเป็นจำนวนเต็มทั้งคู่แบบนี้ใช้ได้โอเคไหม นี่พยายามอธิบายให้ฟังว่าระบบจำนวนมันมีภาพแบบนี้เนาะ ที่ครูก๊อบกำลังพูดอยู่นี้ทั้งหมดนี้คือฟังตรรกยะฝั่งเศษส่วนนะครับนะอ่ะทวนอีกทีนึงมาดูแผนภาพกันพยายามจำให้ขึ้นใจนะครับน้องๆครับ ตรงนี้มีอะไร ที่มันไม่ต้องจำไหม ไม่มีนะคณิตศาสตร์น้องๆจำไว้นะ คณิตศาสตร์คือวิชาความจำ <laughs> มีใครเคยบอกไหม <laughs> มีแต่คนบอกว่าคณิตศาสตร์เป็นวิชาแห่งความเข้าใจใช่ป่ะเอาแล้วถ้าไม่จำแล้วจะเอาอะไรมาเข้าใจ ใช่ไหม ทุกวิชามันมีทั้งจำทั้งเข้าใจทุกวิชาต้องใช้ทั้งสองทักษะแต่สัดส่วนมันแตกต่างกัน คณิตศาสตร์นะครับจำกับเข้าใจพอๆกันเลย <laughs> นะไม่ใช่เอา มันมีวิธีที่จะเข้าใจโดยไม่ต้องจำไหม <laughs> ไม่มีนะมันต้องจำแต่ว่าวิธีที่จะทำให้จำได้ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับไปหาเอาเนาะอ่ะกลับมาในเรื่องจำนวนจริงสรุปจำนวนตรรกยะแบ่งเป็นเต็มกับไม่เต็ม เต็มแบ่งเป็นเต็มลบเต็มศูนย์เต็มบวกจำแม่นๆตรรกยะที่ไม่เต็มแบ่งเป็นเศษส่วนกับทศนิยมซ้ำมันมีทศนิยมอีกชนิดหนึ่งด้วยนะครับซึ่งเขาเรียกว่าเป็นทศนิยมซ้ำศูนย์เคยได้ยินปะ ทศนิยมซ้ำศูนย์นะมันมีซ้ำแบบไม่ศูนย์กับแบบทศนิยมซ้ำศูนย์ซึ่งหลายคนน่ะไม่เคยได้ยินคำนี้หรือแบบเฮ้ยคำนี้มันนานมากแล้วนะไม่เคยได้ยินหรือว่าเคยได้ยินแต่ลืมไปแล้วความจริงแล้วทศนิยมซ้ำศูนย์มันคือทศนิยมรู้จบ นะครับมันคือทศนิยมรู้จบที่ ตัวซ้ำมันคือศูนย์ไงฮะเขาก็เลยไม่เขียนเช่นอะไรรู้ไหมเช่น 1.2 มันคือรู้จบแปลว่าเราจะใส่ศูนย์ข้างหลังกี่ตัวก็ได้ถูกปะเนี่ยเขาเรียกว่าซ้ำเหมือนกันแต่เป็นซ้ำศูนย์เรียกอีกชื่อหนึ่งว่ารู้จบเพราะฉะนั้นเจ้าทศนิยมเนี่ยมันจะมีแบบซ้ำกับแบบรู้จบ นะครับแต่ ถ้าเป็นทศนิยมที่ไม่ซ้ำและไม่จบ มันจะมาอยู่ฝั่งนี้ครับ นี่นะฮะ ฝั่งนี้มันจะเป็นทศนิยม นะฮะ ทศนิยม เรียกว่าไม่จบไม่ซ้ำ โอเคไหม ไม่จบและไม่ซ้ำ ไม่ใช่ไม่ช้ำนะ ไม่ซ้ำนะครับ เช่นอะไรฮะ เช่นค่าพายที่น้องๆเคยเรียนมา ค่าพายมันจะมีค่าแบบ 3.141592653 9 อะไรไปเรื่อยๆ 38 นะฮะ ไม่จบ ไม่ซ้ำหาลูปไม่เจอ พวกนี้จะเป็นฝั่งอตรรกยะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันเขียนเศษส่วนไม่ได้ครับ เราไม่สามารถเขียนเศษส่วนแทนเลขพวกนี้ได้ นะครับ แล้วมันก็จะชอบมีโจทย์มาหลอกน้องๆ อ่ะครูก๊อบถามอย่างนี้ ถามแบบหลอกตอนนี้ <laughs> โอ้โห บอกว่าหลอกก็ตอบถูกหมดเลยดิ <laughs> ใช่ไหม ดูนะ ถ้าสมมุติครูก๊อบถามว่ามีเลข 2.0100100001 แบบนี้เป็นตรรกยะหรืออตรรกยะ ตอบได้ไหม สังเกตไหม ทศนิยมมันมีการซ้ำไหม มันไม่ซ้ำ แต่ จบ <laughs> มันรู้จบ มันเป็นทศนิยมรู้จบ มันอยู่ฝั่งตรรกยะนะครับ โอเคไหม นี่อย่าโดนเขาหลอกนะ เพราะถ้ามันไม่จบมันจะมีจุด3จุดต่อท้ายใช่ปะแต่อันนี้ครูก๊อบแค่ยกตัวอย่างทศนิยมที่ไม่ซ้ำแต่จบ ถ้าจบเป็นตรรกยะ โอเคไหม ระวังเขาหลอก เลขอื่นๆที่ เป็นฝั่งอตรรกยะได้เช่นได้แก่ตัว e รู้จักตัว e ไหมไม่รู้ไม่เป็นไรนะครับ e ก็คือ 2.71828 ไปเรื่อยไม่จบไม่ซ้ำไม่สิ้น หรือพวก square root root 2 ที่เราเคยจำว่า 1.414 แท้จริงแล้ว หนังยาวไม่จบง่ายๆ root 3 คือ 1.732 ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นเลขประเภท square root ของ จำนวนที่มันเป็นจำนวนเฉพาะ พวกนี้มันจะไม่จบไม่ซ้ำ โอเคไหม ดังนั้นนะครับจำนวนจริงมันจึงแบ่งเป็น2ฝั่ง ฝั่งที่เป็นเศษส่วนกับฝั่งที่ไม่เศษส่วนจำดีๆนะครับ เรื่องเยอะๆจะอยู่ฝั่ง ตรรกยะคือเศษส่วน โอเคไหม อ่ะถ้าสมมุติเวลาสอบ น้องบอกแยกไม่ออกจริง นึกไม่ออกจริง ว่าอันนี้มันเป็นตรรกยะหรืออตรรกยะครูก๊อบให้หลักคิดง่ายๆ ดูดีๆนะ จำนวนที่น้องๆรู้สึกว่าคำนวณง่าย รู้สึกเห็นแล้วไม่หนักใจ จำนวนนั้นเป็นตรรกยะ <laughs> หลักคิดอะไรของครูก๊อบ <laughs> จำนวนที่น้องๆเห็นแล้วไม่หนักใจ รู้สึกว่าเอ้ยคำนวณได้ไม่ยากหรอก นั่นแหละตรรกยะ จริงป่ะ ฝั่งตรรกยะมีอะไรบ้าง มีจำนวนเต็มไง1บวก2ได้3มีเศษส่วนก็เป็นเศษส่วนแบบเต็มๆข้างบนข้างล่าง เช่น1ส่วน2มีทศนิยม ทศนิยมก็รู้จบ เห็นไหม ทศนิยมอีกอันหนึ่งก็เป็นทศนิยมซ้ำ นะครับ นะไอ้เมื่อกี้ครูก๊อบอธิบายรู้จบข้างบน แต่ครูก๊อบมาแตกรายละเอียดข้างล่างใช่ปะนึกว่ายังไม่ได้เขียนเนาะแต่เขียนไปแล้ว แต่ว่าอธิบายเพิ่มนิดนึงนะฮะโอเคเนาะ ก็ มันเป็นจำนวนที่เรารู้สึกว่าเห็นแล้วไม่ค่อยหนักใจเท่าไหร่ แต่น้องๆมาดูฝั่งนี้ดิ มาดูฝั่งอตรรกยะเห็นไหม เห็นแล้วเป็นไงฮะ รู้สึกชอบ square root 2ไหมเฮ้ยเห็นแล้วแบบเอ้ยอยากเอา root 2ไปบวก root 3จังเลย สนุกอะไรเงี้ยหรอ มันเป็นจำนวนที่เรารู้สึกว่าจัดการยากเหลือเกิน พวกนี้คืออตรรกยะ โอเคไหม แล้วมีได้ทั้งบวกและลบนะ ระวังนะ มีได้ทั้งบวกและลบนะ พวกนี้ นะครับ นี่คืออตรรกยะ รวมๆแล้วรวมกันเรียกว่าจำนวนจริง นะจำนวนจริง ซึ่งเหนือจำนวนจริงคืออะไร เหนือจำนวนจริงขึ้นไปเขาเรียกว่ามีจำนวนอีกฝั่งหนึ่งที่เรียกว่าจำนวนไม่จริง จำนวนเชิงซ้อนที่ไม่ใช่จำนวนจริง แตกออกมาเขาเรียกว่าจำนวนจินตภาพ นะครับจำนวนในจินตนาการจำนวนจินตภาพพวกอะไรรู้ไหมพวกรูทที่ติดลบข้างในอะรากคู่ที่ติดลบข้างในอะพวกเนี้ยไม่ใช่จำนวนจริง แล้วเอาจำนวนที่จริงกับเอาจำนวนที่ไม่จริงรวมกันมันเกิดระบบจำนวนขนาดใหญ่มีความซับซ้อน เขาจึงเรียกระบบชนิดนี้ว่าจำนวนเชิงซ้อน นะครับหรือ complex number โอเคไหมอันนี้เรียนตอนม.5 ม.4 น้องๆเรียนแค่จำนวนจริง นะฮะ ในเรื่องของจำนวนจริงสิ่งที่เขาจะเน้นๆย้ำๆก็คือพวกการแก้สมการการแยกตัวประกอบพวกค่าสัมบูรณ์อะไรต่างๆ ผ่านบทนี้ไปได้เราจะต้องแก้พวกค่าสัมบูรณ์เป็น เพราะว่าในบทถัดๆไปจะไปเจอเรื่องฟังก์ชันนะครับถ้าบทนี้ไม่รอดฟังก์ชันก็ไม่รอดบอกเลย เอาละพอเราได้ความรู้ประมาณนี้เรากลับมาตอบ2ช้อยที่เหลือกันแบบชิวๆมา คำถามคืออะไรนะข้อที่3ยูเนียนของจำนวนนับจำนวนนับคืออะไรนะ1 2 3ไปเรื่อยๆใช่ไหม กับจำนวนเต็มลบคืออะไรนะลบ1ลบ2ลบ3ไปเรื่อยๆเขาบอกว่าไม่เท่ากับเซตของจำนวนเต็มเอ๊ะ เซตของจำนวนเต็มมีอะไรบ้างนะคุ้นๆมีเต็มลบมีเต็มศูนย์มีเต็มบวกแต่เขาบอกว่ายูเนียนคือการ คิดเฉพาะลบกับบวก มันจะขาดศูนย์ไปใช่ไหมก็เลยมีความไม่เท่ากันแสดงว่าพูดถูกไหม ถูก ยูเนียนก็คือรวมแค่จำนวนนับกับจำนวนเต็มลบ มันยังไม่ใช่ระบบจำนวนเต็มจริงๆ ถูกไหมจำนวนเต็มที่ครูก็แบ่งให้3อันเต็มลบเต็มศูนย์เต็มบวก มันขาดอะไรไป มันขาดศูนย์ นะครับ ต้องมีศูนย์ถึงจะนับว่าเป็นจำนวนเต็มทั้งหมด ต่อมาข้อ 4 บอกว่าอะไรจำนวนเต็มทุกจำนวนเป็นจำนวนตรรกยะ โอ้โห ตอบไม่ได้เคาะโต๊ะ 20 ทีเลยนะ เคกโต๊ะเลยนะ เป็นไหม เป็นไหมจำนวนเต็มทุกจำนวน เลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลขลบ6ลบ9 เลขลบ100 จำนวนเต็มทุกจำนวนเป็นตรรกยะถูกต้องนะครับ เรียบร้อย เห็นไหม ถ้าเราเข้าใจแผนผังจำนวนการตอบคำถามตรงนี้มันง่ายมากเลย ข้อที่ผิดคือข้อที่1นะครับคำตอบคือช้อยที่1โอเคไหมครับ นะฮะ ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับระบบจำนวนไปพอสมควร แล้วอย่าลืมห้ามลืม เดี๋ยวครูก๊อบจะเอาแผนผังจำนวนนี้ ไปตอบคำถามในข้อ 2 ด้วย ข้อ 2 นี่เข้มข้นกว่าเดิมนะครับ นี่คือข้อที่1นะฮะ ก็ใครที่ดูจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดอะไรก็ได้ที่มันดีๆอ่ะ <laughs> กดดีๆเนาะหรือคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ สงสัยตรงไหนก็ถามได้นะครับ โอเคนะ ทั้งหมดจะมี 20 ข้อในซีรีส์นี้ กรุณาติดตามทำให้ได้นะครับอ่ะข้อนี้ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะเหนื่อยแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับ ข้อนี้ข้อที่ 1 จบแล้วครับ สวัสดีครับ